สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ปู่หยก ได้มา ทำการ ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายคือรอบอายุ 40 วัน หลังจากที่ได้ถ่ายคลิปที่ 1 คือช่วงอายุ 35 วัน วันนี้ก็ถือว่าเป็น โอกาสแห่งช่วงอายุ 40 วันของข้าวโพดตามที่ได้รับ การศึกษามาแนะนำมา ก็ได้มาทำการ จัดใส่ปุ๋ย เพื่อเตรียม ข้าวโพดให้ออกดอกอย่างสมบูรณ์ ทีนี้เครื่องมือก็คือใช้ถังพ่น ปุ๋ยพ่นข้าว แบตเตอรี่ แต่วันนี้จะไม่ใช้แบตเตอรี่ จะใช้ ลักษณะเปิดและให้มันโรยลงตามร่องข้าวโพดทั้งสองทาง โดยอาศัย ท่อ เขาเรียกว่าอะไร สามทางตั้งฉาก อันนี้ 6 นิ้วไอ้6หุน แล้วก็ใส่ท่อ6หุนออกสองทาง เพื่อที่จะเดินโรยไประหว่างร่องข้าวโพด เพื่อเป็นการประหยัด ปุ๋ยเพื่อให้ลงถูกจุดที่ต้องการ แต่จะไม่ใช้การหว่านเครื่อง เพราะว่า หรือจ้างคนมาหว่าน เพราะว่าเป็นการประหยัดเพื่อเป็นการประหยัด ค่าใช้จ่าย จึงต้องออกแรงโรยด้วยตนเอง ก็พอได้นะครับ ทีนี้จะลองไป โรย ปุ๋ยให้ดูนะครับ ว่าข้าวโพดบางส่วนส่วนใหญ่มันจะ อายุ 40 วันมันสูงแค่ไหน ซึ่งจากเดิม 35 วันได้ก็ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ รอสักครู่ตอนนี้วิดีโออาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะครับ อ๋อ ตอนนี้ทำการ ร่องที่อยู่ตาม คันนาก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ข้าวโพดเพราะดินไม่สมบูรณ์ แต่ตอนนี้จะเริ่ม หว่านในร่องที่สองต่อไปที่จะทำการหว่านสำหรับแปลงนี้นะครับ อันนี้คือข้าวโพดอายุ 40 วันนะครับ นี่จะให้ดู ตอนนี้ปุ๋ยยังไม่ลงโอเค นี่ครับมันจะลงแบบนี้ มันจะลงแบบนี้ ก็จะลงตามร่องข้าวโพดพอดี บางที่อุดตันก็ขยาวหน่อยนะครับ ทีนี้ ข้าวโพดจะเริ่มสูง เดี๋ยวผมจะเอากล้องใส่กระเป๋าหน้าอกนะครับ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง ตามสภาพดินเพื่อให้รู้ว่า อันนี้ข้าวโพดอายุ 40 วัน สูงขนาดนี้บางส่วนท่วมหัว บางส่วนก็ เสมอบ่าฟังอาจมีน้อยนิดบ้าง ที่เป็นอยู่ประมาณสะเอวนะครับ เพราะเป็นช่วงดินไม่ดีเป็นธรรมดา ถามว่า อายุ 40 วัน ทำไมถึงสูงขนาดนี้ อันนี้ก็ผมคิดว่ามันอยู่กับ เหตุปัจจัย ในการที่เราเตรียมดิน ให้มีความพร้อมสำหรับปลูกพืช ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง มีคนถามว่า อายุเท่าไหร่ข้าวโพดผมบอกว่าอายุ 40 วัน อ้าวทำไมงามขนาดนี้ทำไมสูงขนาดนี้ ใส่ปุ๋ยอะไร ฉีดฮอร์โมนหรือเปล่า ผมว่า ผมไม่มีเวลาที่ฉีดฮอร์โมนหรอก เพราะว่าไอ้แค่จะ รดน้ำ ใส่ปุ๋ยมันก็ หนักสาหัสแล้ว ทีนี้ แล้วทำไมล่ะไม่ได้ฉีดฮอร์โมนทำไมมันถึงสูงใหญ่หรือเสมอแบบนี้ ผมก็ตอบว่า ก็เราแค่บำรุงดิน ให้มีความพร้อม ให้มีอาหารสมบูรณ์ สำหรับที่จะปลูกข้าวโพดก็เพียงพอแล้ว ส่วนฮอร์โมน หรือปุ๋ยน้ำปุ๋ยอะไรแล้วแต่จุลินทรีย์แล้วแต่ อันนี้เป็นเรื่องรอง เพราะถ้าในดินสมบูรณ์แล้ว ทุกอย่างมันจะโอเคเอง อันนี้เพราะฉะนั้น หลักการที่ผมทำก็ผลออกมาอย่างนี้แหละครับ ก็ข้าวโพดก็ 40 วัน ก็ได้ความสูงได้ความงามประมาณนี้ ทุกอย่างมันที่เหตุปัจจัยนะครับ ทีนี้ ในช่วงแรก ผมก็ในช่วงแรกก่อนหยอด ก็คือโรยขี้ไก่ ผมปลูกครั้งแรกเนื่องจากว่าเป็นการปลูกครั้งแรก ไม่เคยบำรุงดิน ก็เลยใส่ขี้ไก่เยอะหน่อย ประมาณเกือบ100กระสอบต่อไร่ต่อไร่ แล้วก็ รองพื้นด้วย ปุ๋ย 1688 ของยี่ห้อไหนก็ได้ 1688 นะครับ ก่อนหยอดก่อนปลูก ลงไป แล้วก็พออายุได้ประมาณ 25 วัน ก็มาหยอดปุ๋ย 1688 อีกครั้งหนึ่ง ในจำนวน 8 ไร่นี่ผมก็ใช้แค่ 3 กระสอบนะครับ3 กระสอบ 1688 3 กระสอบ ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ส่วนฮอร์โมน หรือ อะไรที่เป็นปุ๋ยน้ำหรือเป็นผงอะไรแล้วแต่ที่เขาโฆษณาทาง YouTube ทางเพจต่างๆ ไม่เคยใช้นะครับ ไม่เคยใช้ใช้แค่บำรุงดินอย่างเดียว ผลออกมาก็เป็นอย่างนี้ครับ อันนี้อยู่ในช่วงที่ต้นประมาณ ถึงบ่าหรือเอวเป็นบางส่วน เป็นบางส่วน ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่ามัน ลำบากหน่อยในการเดินครับ สวัสดีครับ